ศาสนพิธี เรื่อง การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
ในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะสำหรับเยาวชนคนไทยนี้ นอกจากจะเป็นหน้าที่ของผู้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองแล้ว ยังถือเป็นหน้าที่สำคัญของทางโรงเรียนด้วย คือแต่ละโรงเรียนจัดให้มีการประกอบพิธีให้นักเรียนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะรวมกันเป็นหมู่คณะ โดยเลือกหาวันที่เหมาะทำกันอย่างน้อยปีละครั้งสำหรับระเบียบพิธีในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น แบ่งออกได้เป็นสามขั้นตอน คือ การมอบตัว การเตรียมการ และพิธีการ การมอบตัว ผู้ประสงค์จะประกอบพิธี ต้องไปมอบตัวกับพระอาจารย์ ที่มุ่งหมายจะให้เป็นประธานในพิธีซะก่อน ถ้าหากเป็นเด็กควรมีผู้ปกครองนำไป และหากเป็นนักเรียนกลุ่มใหญ่ ควรให้ครูหรือผู้แทนของโรงเรียนนำรายชื่อนักเรียนที่จะเข้าพิธีไปเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องนำตัวนักเรียนทุกคนไป เมื่อไปถึง พึงนำพานดอกไม้ธูปเทียน น้อมถวายแด่พระอาจารย์ กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง ถ้าเป็นการมอบตัวหมู่ ครูหรือผู้แทนพึงปฏิบัติเช่นเดียวกัน พร้อมกับถวายบัญชีรายชื่อผู้ที่จะเข้าพิธีเมื่อกราบเสร็จแล้ว นั่งพระเพียรประนมมือ เพื่อฟังข้อแนะนำและนัดหมายของพระอาจารย์ ครั้นตกลงกำหนดการเรียบร้อยแล้ว ให้นิมนต์พระภิกษุที่จะเข้าร่วมพิธีตามจำนวนที่ต้องการ ซึ่งอย่างน้อยต้องมีสี่รูป รวมทั้งพระอาจารย์ แล้วกราบลาพระอาจารย์ ด้วยเบญจางคประดิษฐ์อีกสามครั้ง ต่อไป คือขั้นเตรียมการ ได้แก่การเตรียมสถานที่ และเตรียมตัวของผู้แสดงตน การเตรียมสถานที่เป็นเรื่องของฝ่ายสงฆ์ เพราะพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะนี้ควรประกอบขึ้นในวัดเป็นเหมาะที่สุด ควรจัดในพระอุโบสถ หรือบริเวณวิหารหรือศาลาการประเรียนก็ได้ สำหรับสถานที่ในพิธีควรจัดโต๊ะหมู่บูชา มีพระพุทธรูปเป็นประธาน พร้อมกับเครื่องบูชา ซึ่งเป็นส่วนที่ผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะร่วมกันจัดหา เครื่องบูชานั้นจัดไว้เบื้องหน้าพระพุทธรูป ถัดจากเครื่องบูชาออกมาให้จัดธรรมาสน์ไว้ สำหรับพระอาจารย์ให้โอวาท และจัดอาสนะสงฆ์ไว้ด้านหลังของพระอาจารย์เรียงเป็นแถวหน้ากระดาน ทางฝ่ายผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ควรเตรียมชุดขาวสำหรับใส่มาในพิธีเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ แต่ถ้าเป็นการแสดงตนเป็นหมู่เช่นนักเรียนหรือข้าราชการ นิยมแต่งเครื่องแบบ แต่ต้องถอดรองเท้าในเวลาเข้าพิธี นอกจากนี้ควรเตรียมเครื่องสักการะสำหรับถวายพระอาจารย์เฉพาะตนด้วย ได้แก่พาน ดอกไม้ธูปเทียน หรือเตรียมเครื่องไทยธรรมไว้ถวายพระสงฆ์ในพิธีด้วยตามแต่จะศรัทธา สำหรับพิธีการการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น เมื่อถึงเวลาประกอบพิธี พระอาจารย์และคณะสงฆ์จะดำเนินเข้าสู่พิธีกราบพระพุทธรูป แล้วนั่งประจำตามอาสนะที่ได้จัดไว้ ตัวแทนผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ จะจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย และกล่าวนำบูชาพระรัตนตรัยด้วยการนั่งคุกเข่าประนมมือ ผู้นำจะกล่าวนำคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทที่ว่า อิมินาสการเรนะ และตามบทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยที่ว่า นะโมตัสสะ และอรหังสัมมาสัมพุทโธ เมื่อบูชาพระรัตนตรัยครบแล้ว จึงเปล่งคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ โดยผู้เข้าพิธีต้องเปล่งคำปฏิญาณตนฉะฉานต่อหน้าพระสงฆ์ ทั้งคำบาลีและคำแปลเป็นตอนตอน จนจบคำปฏิญาณ เมื่อผู้แสดงตนกล่าวคำปฏิญาณจบแล้วพระสงฆ์จะกล่าวคำสาธุพร้อมกัน และพระอาจารย์ผู้เป็นประธานในพิธี จะให้โอวาทในการปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ และให้พร ที่ได้มีความตั้งใจที่จะกระทำความดี ให้สมกับที่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เมื่อจบโอวาทแล้วผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะจะเปล่งเสียงสาธุการว่าสาธุ แล้วนั่งคุกเข่าประนมมือกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้น ตั้งใจรับไตรสรณาคมสามครั้งว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ การกล่าวย้ำทวนถึงสามครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันความมั่นใจของผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะว่า เต็มใจที่จะรับเอาพระรัตนตรัย มาเป็นสรณะที่พึ่งจริงๆและภายหลังรับศีลห้าแล้วกล่าวคำยืนยันขอสมาทานศีลห้าที่ว่า อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิซ้ำอีกสามครั้งเช่นกัน จากนั้นพระอาจารย์จะกล่าวอานิสงส์ของศีลผู้แสดงตนกราบสามครั้ง ผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะถวายเครื่องไทยธรรมธูปเทียนดอกไม้ แล้วกราบตรงหน้าพระอาจารย์และกรวดน้ำพร้อมพระสงฆ์กล่าวอนุโมทนา และประนมมือตั้งใจรับพรเมื่อจบแล้วกราบสามครั้ง เป็นเสร็จพิธี พุทธมามกะ แปลว่า ผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตน พุทธมามกะบุคคลแรกของชาวโลก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ด้วยในวันเพ็ญเดือนแปด ท่านและสหายทั้งสี่ ได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก และได้เข้าถึงธรรม โดยได้รับพระพุทธเจ้าเป็นของตน และได้เปล่งวาจาขอบรรพชาอุปสมบทต่อหน้าพระพักตร์ จนบังเกิดพระสงฆ์องค์แรกของชาวโลก ในวันอาสาฬหบูชาอันยิ่งใหญ่นี้ ชาวพุทธทุกคน ต่างน้อมรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระบริสุทธิคุณ ที่แจ่มกระจ่างแล้ว จนเกิดปัญญาธิคุณ ได้ทรงตรัสรู้พระธรรมอันประเสริฐด้วยพระองค์เอง และด้วยพระกรุณาธิคุณต่อชาวโลก ทรงประทานพระธรรมคำสั่งสอน จนบังเกิดสาวกองค์แรก ที่ได้ทำหน้าที่สืบสานถ่ายทอดพระธรรม ให้ชาวพุทธได้รู้คุณค่าของการเป็นพุทธมามกะ ผู้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุด มาจนถึงทุกวันนี้ วันอาสาฬหบูชา จึงเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ชาวพุทธทุกคน ควรได้มีโอกาสกระทำพิธีพุทธมามกะ ประดุจเดียวกับพระอัญญาโกณฑัญญะ ที่ท่านได้ปฏิบัติในพุทธกาล โดยน้อมนำเอาพระธรรมที่ชี้ให้เห็นหนทางไปสู่ความสุขภายในตน มาปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน อันเป็นสรณะที่แท้จริง เมื่อชาวพุทธทุกคนได้พบพระรัตนตรัยและเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ความสุขอันสมบูรณ์ จะบังเกิดแก่พุทธมามกะอย่างแท้จริง
ศาสนพิธี เรื่อง การกล่าวอาราธนาศีล
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสา มิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพบุญจงคุ้มครองรักษา ให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ให้มีความสุขกายสุขใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ
สาธุ